การท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน เป็นการท่องเที่ยวที่มีจุดรวมกันในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เชิงนิเวศ เชิงสุขภาพ เชิงกีฬา และแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเข้าด้วยกัน มีการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวทั้ง 7 เส้นทางอันได้แก่ เส้นทางที่ 1 เยือนสองราชธานี เส้นทางที่ 2 สู่ถิ่นวีรชนคนกล้า เส้นทางที่ 3 รอยพระพุทธบาทกราบศรัทธา เส้นทางที่ 4 ธรรมสถานศาสนครองใจ เส้นทางที่ 5 เส้นทางวิถีชุมชนลุ่มน้ำเจ้าพระยา เส้นทางที่ 6 เส้นทางชมฟาร์ม ล่องน้ำตก เลียบเขื่อน อิงขุนเขาเล่าประสบการณ์ และเส้นทางที่ 7 เส้นทางอร่อยตามตำนาน เปิดสำรับพื้นบ้าน สืบสานอาหารพื้นถิ่น สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร ตามรอยเสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาท ยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน เชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม หรือ Culture Creative Tourism ดำเนินการตามแนวคิดต่อยอดอดีตโดยการสร้างประสบการณ์จากทุนทางประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาการค้าท้องถิ่นของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ที่มีอยู่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี ในยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยมีเป้าหมายว่านักท่องเที่ยวจะต้องไม่เป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยว แต่จะมาเป็นสมาชิกที่ได้มีโอกาสเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกันกับชุมชน สร้างความผูกพันระหว่างนักท่องเที่ยวกับเจ้าบ้าน อันเป็นผลให้เกิดความประทับใจ น่าจดจำ และการท่องเที่ยวประเภทนี้นั้นจะคงอยู่ตลอดไป และจะเป็นส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาวิถีชีวิตดั้งเดิมของท้องถิ่น โดยใช้แนวคิด ปรับปัจจุบัน ด้วยการนำแสงสีเสียง Light and Sound และสื่อผสม สังคมโซเชียลมีเดียมาปรับใช้ ในการนำเสนอประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ให้มีความน่าสนใจ สร้างความสุข ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน ความบันเทิงใจ และก่อให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว รวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐาน ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ดังนั้น สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ได้ร่วมกับอำเภอพระพุทธบาท และเทศบาลเมืองพระพุทธบาท เป็นหน่วยงานในการดำเนินการร่วมกัน เพื่อจัดทำโครงการพัฒนาความเชื่อมโยง กิจกรรมการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดให้มีศักยภาพในการแข่งขัน กิจกรรมหลัก พัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ของแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเชิงนิเวศ สุขภาพ และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ด้วยหลัก Universal Design และการรองรับนักท่องเที่ยวสีเขียว กิจกรรมย่อย ส่งเสริมการท่องเที่ยววัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร ตามรอยเสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาท ยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมของกลุ่มนักท่องเที่ยว และเพื่อเกิดการกระจายรายได้สู่การท่องเที่ยวที่อยู่ในหมวดของชุมชน อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว โดยงานนี้ได้มีการจัดให้มีการแถลงข่าวในวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยมีนายพลวัน เทียนชัยมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าว และมีพิธีบวงสรวงในวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ณ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 สิงหาคม 2567 โดยวันที่ 9 สิงหาคม 2567 มีการเดินขบวนแห่รถบุปผชาติ และพิธีเปิดงาน โดยนายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีภายในงานมีการช็อปชิมอาหารรสเด็ด สินค้าชุมชน การแสดงแสงเสียงชุดตระการตา รอยพระพุทธบาทนิรมิต และรวมไปถึงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิ วันที่ 9 สิงหาคม คุณต่ายอรทัย วันที่ 10 สิงหาคม คุณเก่งทัชยะ วันที่ 11 สิงหาคม คุณลำเพลินวงศกร วันที่ 12 สิงหาคม คุณไผ่พงศธร และวันที่ 13 สิงหาคม ลิเกขวัญใจแม่ยก คุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัน อีกทั้งภายในงานยังมีการใช้วิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์เส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว 6 จังหวัดภาคกลางตอนบนอันประกอบด้วย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดลพบุรี และจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ ผลการดำเนินงานพบว่ามีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 5,000 คน โดยส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวภายในจังหวัดสระบุรีคิดเป็น80%และนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดใกล้เคียง20%รายได้จากการจำหน่ายสินค้านับแสนบาท รวมถึงเศรษฐกิจหมุนเวียนด้านการท่องเที่ยวนับล้านบาท ถือเป็นการจัดงานที่ประสบความสำเร็จในด้านการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนเป็นอย่างยิ่ง